เย็น
มา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงจับเวลาก่อน
อ่ะ ตอนนี้เปิดคลิปแล้วนะสองช่องนี้
โอเค
แป๊บนะแป๊บนึงนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เออยังไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเหรอ
ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
ตัวนี้ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
โอ้ตรงนี้เย็นมากเลยทุกคน
พี่นาทีมันอื่นหมดแล้วพี่นาที
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยคลิปลงซ้ำ
อุ้ยแม่
พี่นาทีอื่นแล้วนะพี่นาที ได้เยอะกว่าเดิมนะ
เริ่มอืดแล้วนะ
ตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันของเราผู้ท้าชิงของเรามีอยู่สองคนนะคะ แนนกกอกกับอ้อกกอกนะคะ
แป๊บนึงนะ
พี่แอนกกอกไม่มาด้วยอ่ะ
ยอมแพ้ค่ะ
ห้าสี่สามสองเริ่มไปแล้วครับ ไป ไป มา มาเอาเว้ย เอาเว้ย มาอ่าขายบทก่อนรับสามร้อยนะตีนะครับกติกาง่ายๆครับ
ไม่ต้อง ไม่น่าเอาผักเลย
มา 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 เป็นไรวะ เป็นไร มามาครับ มาอ้อหรอกหมดกันน้ำไหมนะ หมดถ้วยเลยนะ น้ำก็จะให้เหลือนะ
พี่อ้อจะยกถ้วยแล้วนะเอ้ยพี่อ้อจะกินถ้วยแล้วนะ
เอามามา อ้อสู้สู้อ้อสู้สู้แอนสู้สู้แนนสู้สู้แนนสู้สู้เอาเว้ยรับสามร้อยนะครับ
แน่
นะ รับสามร้อยนะครับใครชนะ
สามร้อยสามร้อย
อืม
สามร้อยนะ อืม เป็นไง เป็นไง
เพจไหมปรุงมาเหรอ
เป็นไง
อิ่ม
อ้อใจเย็นอ๋อใจเย็นติดคออ้อมึงแค่มึงเชื่อพี่สิดันเข้าไปเฮ้ยมาครับ FC ดูครับนะนี่ FC ครับ
ASMR
มันเยอะมากเลย
เยอะมากไหม
เยอะ
ไม่เยอะหรอกของพี่เยอะกว่านี้อีกไปดูของพี่สิมา FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับ น้องน้องแอนตลาดสิบนะ FC ครับน้องแอนไม่ไหวน้องแอนยอมแพ้มาดูนะครับ FC ครับมา
หมดแล้ว
อุ้ยเอาเว้ย
พี่อ้อหมดแล้วพี่อ้อจะหมดแล้ว
เฮ้ย เอ๊ะแนนเร็วๆสิ
เร็วเร็วดิโอ้
เออมึงจะมามองอะไรเรา
พี่อ้อจะยกเช้าเร็ว
เร็วๆสิ
เร็วเร็ว
เออเร็วๆสิ
โอ้ยจะอ้วก
เร็วเร็วเร็ว เข้าตาแล้วมึงเอาเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยใครรับสามร้อยมานี่กันมามาเอาเว้ยเอาเว้ยมาครับตีมานะครับ
มันไม่ลงแล้ว
ไม่ลงไม่ได้เร็วๆสามร้อยหมดน้ำจะให้น้ำเหลือด้วย
มันเป็นยังไง
น้ำก็ไม่ให้เหลือนะ
เธอจะยอมแพ้เหรอ
เดี๋ยวจะเอาสามร้อย
เออ
อันนี้อันนี้สุด
มา เร็ว เร็ว โอ้ยังอย่าให้น้ำเหลือนะแอนเร็วดิโอ้ยแอนแอนยอมว่ะแอนยอมว่ะ
แอนยอมตั้งแต่ยังไม่เริ่มแล้ว
เออ
อันนั้นแนน
แอนยอมมา
เฮ้ย
เอาเว้ย
ทำไมน้ำเยอะจังเลยแนนซดน้ำแล้วนะพี่โอ
โอ้ย เร็วเร็วเร็วสนามก่อนสนามก่อนสนามก่อนเร็วสนามเร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นๆดีกว่านะ
เร็ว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 
เดี๋ยวเราจะชนะแล้วแหละ
เร็วเอาแล้วมันไม่รู้นะใครหมดก่อนอะน้ำหมดอะสู้จนน้ำหมดอะ
ทำไมพี่อ้อมกินเร็วจังเลย
เออฉันบอกแล้ว
ดูปากมันสิ
ฉันบอกเธอแล้ว ฉันยอมแพ้
ก็บอกแล้วไงวันนี้ไม่ได้ทานข้าวมาเลย
เอ้ยเอ้ย
ทำไมชนะง่ายจังเลยแนน
เร็วๆดิ โอ้โห
มันก็ยังไม่ลงง่าย
เออ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวพี่อ้อก็ไปเบิ้ล เทียบคน
อ๋อเบิ้ลอีก โอ้ยกินจะลืมผักอะดูดิโอ้เขาเตรียมเบิ้ลมาแล้ว โอ้ยกูว่าแล้วแอนเอ้ยแนนเอ้ย
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้ว
หมดแล้วต้อง
น้ำหมดเลย
ต้องยกชามไหม
น้ำหมดเลย เฮ้ย
อาการมันเป็นยังไง
มีสู้เวลาเที่ยง
หมดแล้ว
เอ้ยดีดีดี
เรายังเหลืออยู่เลยอ่ะ
เออเอาให้หมดครับ
กินให้หมดนะ
ให้หมดกินหมดด้วยกินหมดนะ
ไม่ได้ยี่สิบบาทนะ
เออ นะครับ คนที่รับสามร้อยคือน้องอ้อนะครับ น้องอ้อนะครับน้องอ้อรับสามร้อยนะ
ชนะไปแล้วนะคะหนึ่ง
ชนะไปแล้วนะครับนะ ชนะไม่ว่านางมีมาเบิ้ลด้วยสิครับ นางมีมาเบิ้ลด้วยนะครับ นางนางคงอยู่จัดอะคงเก็บกดกับเส้นก๋วยเตี๋ยวมานาน
มีแต่ผักเลยไหมคะ
เออ นี่มีแต่ผัก อ้าวกินผักเนี้ยเหรอ
อื้อหือ
เป็นไงกินแต่ผักเนี้ยสิหน้าสวยๆเป็นไง
เร็วๆแน่เนี่ย
เออมาเนี่ยเร็ว
แน่เร็วๆอ่ะเนี่ยมันพุ่ง
อย่าพูดอย่าอย่า อย่าพูดมาทางนี้นะ อย่าพูดมาทางนี้นะ โอ้ย FC ดูครับ นี่ก็คือนะ โอ้อ้อกินเก่งว่ะอ้อกินเก่งว่ะเนอะอ้อกินเก่ง
ใช่
อ้อกินเก่งมาก
หนูว่า
ไม่ร้อนเหรออ้ออ๋อมันเอามาจนจนมันเย็นแล้ว
ใช่
อืมถ้าเราร้อนมันจะมามันจะ
ตอนนี้พี่อ้อก็ ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ รับสามร้อยบาทนะนะ FC นะ
ชนะยังจะกินต่ออีก
ใช่ เออ กินผักต่อด้วยไปเอาเพิ่มมาไปเอามาเบิร์ดที่ถ้วยไป
อืมเอาอีกแล้ว
เชื่อพี่ไปเอาไปเอาอีกเยอะไป ไป
เดี๋ยวไปขอน้ำก่อน น้ำหมดแล้ว
เออขอน้ำเลยไปครับผู้ที่รับรางวัลนะครับ ก็คือนะครับน้องอ้อนะครับ
เดี๋ยวอันนี้กินให้หมดก่อนนะ
ส่วนคนนี้ยังกินหมดเลยนะครับนะ กินไปก็จะสำลักไป FC ก็สรุปนะครับ รับรางวัลต่อก่อนต่อก่อนนี่ครับ FC ครับผู้ชนะได้แก่น้องอ้อนะครับ
หมดแล้ว ไม่มี
หมดแล้วนะครับหมดจานโบเลยนะครับนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ไม่เกี่ยว หมดแล้ว
อะไรยังไม่หมดเลยอะไรของเธอ
หมดแล้ว
ใช่ไหม
ว่าหนูไม่เกี่ยว ผักไม่เกี่ยว
อ่ะ ผู้รับรางวัลนะน้องอ้อนะรับสามร้อยนะคะเอาไปค่ะสามร้อยรางวัลนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า มาสามร้อยนะคะสามร้อยนะคะอ้าวฝากโปรหน่อยตอนนี้มีโปรอะไรบ้าง
โบฮังนาวังเยี่ยมนะคะครีมหนึ่งนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะครีมสองนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ครีมสามนะคะสองพันสองร้อยบาทนะคะ เซรั่มหนึ่งขวดก็แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็เซรั่มสองขวดนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาท
อืม
แล้วก็เซรั่มสามขวดสองพันสี่ร้อยบาทนะคะแล้วก็โปรที่เจ็ดนะคะฮังนาวังเยี่ยมที่เจ็ดก็จะเป็นโปรคะนะคะหนึ่งพันบาทนะคะสี่ขวดหนึ่งพันบาทนะคะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ โปรทำเพื่อพ่อนะคะ จะมี sea buckthorn สองกล่อง เจลล้างหน้าสองขวด เจลอาบน้ำสองขวดนะคะสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืม
แล้วก็อีกโปรหนึ่งนะคะ
โอเค
สู้ไปด้วยกันนะคะ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีเซรั่มหนึ่งขวดนะคะ เจลล้างหน้าหนึ่งขวดเซเจลอาบน้ำหนึ่งขวดนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฝากด้วยนะคะ
โอเค อันนี้ครับของคนขี้แพ้นะครับ รับไปหนึ่งร้อยบาทนะ
รางวัล
ใครได้ที่หนึ่ง
ขี้แพ
ได้รางวัลปลอบ
้
อ้อ
ใจด้วยขอบคุณ
ฮะ
คนขี้ช้าอ้อ
ค่ะ
อ้อเหรอ
โอ้อ้อมันกินเก่งมากเลยย่ามา
ย่ามาไม่ทัน
ไม่มาไม่ทัน
ไม่ทัน
เห็นไหมแอ
ไม่น่า
ใช่
นบอก
ละแอนบอกว่าต้องพี่อ้อแน่นอน
แต่ยังไม่หมดเลย
เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่กินด้วยกันแล้ว
เอาเหรอโอ้ถามผิดคนแล้วว่าแล้วมันยอมแพ้ว่าแล้ว
อ่าแอนบอก อ่าแอนบอกว่ายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่
ว่าแล้วทำไมนางถึงยอมแพ้
เพราะถ้าเป็น
แข่ง
เออ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไม่มีทางที่แอนจะชนะ
ใช่
แอนแอนก็เลยไม่แข่ง
โอเคทีครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบ
หมดแล้ว
ย่าไม่แข่งกับเขาอ่ะ
ไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดี
โอ้ยย่าแข่งย่ายังแข่งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อยากจะพุ่ง
สมัคร
ไปขอน้ำซุป
มันจะสมัคร
สุกี้นี้
ดีกว่า
อืม
อะไรเงินน้ำเจ้า
รอเลี้ยงน้ำให้เลย
เออเออ
เรื่องกินเรื่องอะไรนะย่าแข่งกับ
เราเอา
สองแก้ว
เพื่อนไม่ได้
เหรอ
เบิดแล้วนี่
อ่า มันจะสมัคร
มันจะสมัคร
สำลักก่อนสมัครเลย
สำลักเออสำลัก.
สำลัก